มีหลายๆคนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์กันมากๆเลยนะคะว่าเอ๊ะเจ๊คลิปนี้มันสามารถแก้ฝ้าได้จริงไหมสามารถที่จะใช้ยังไงใช้ตอนไหนตั้งครรภ์อยู่สามารถใช้ได้ไหมสิวรอยสิวจะหายไหมสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับต้อยวาไรตี้40 up จ้าทุกคนวันนี้นะคะเรามา Q&A กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตำลึงดึงฝ้าใครอยากดูคลิปนี้นะคะสามารถที่จะกดคลิกลิงก์ไปดูด้านบนได้เลยจ้าเจ๊ได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วแนบไว้แล้วนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะที่จะไปฟังในเรื่องของการตอบคำถามนะคะเจ๊ก็เลยไปค้นคว้านะคะเพิ่มมาให้นะคะสำหรับเรื่องของเจ้าตำลึงเขายังมีสารสำคัญในเรื่องของการดูแลผิวหน้าของเราได้ดีอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C นะคะหรือว่าเบต้าแคโรทีนนะคะฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะก็จะมีอยู่ในตำลึงด้วยมาถึงเวลาที่เราจะต้องมาตอบคำถามกันเลยนะคะสำหรับคำถามแรกของเรานะคะน้องถามว่า ทาทิ้งไว้ทั้งคืนได้ไหมคะ เจ๊ไม่แนะนำให้ทาทั้งคืนนะคะแนะนำให้ทาก่อนนอน สักประมาณ 20-30 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะหลังจากล้างออกนะคะก็สามารถที่จะทาครีมบำรุงปกติแล้วก็นอนได้เลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะตอนเช้าทุกเช้านะคะที่เราตื่นนอนนะคะก็อย่าลืมทาครีมกันแดดสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะทำให้ผิวเรานะคะ ฝ้ากระหรือว่าเม็ดสีผิวของเราคล้ำดำอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจากแสงแดดฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทาครีมกันแดดป้องกันด้วยนะคะคำถามที่2ก็คือรอยสิวจะลดไหมคะรอยสิวลดแน่นอนค่ะเพราะว่าในใบตำลึงนะคะก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะคะช่วยทำให้การผลัดเซลล์ผิวของเราดีขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าหน้าคล้ำนะคะก็สามารถที่จะทำให้ดูจางลงได้ด้วยนะจ๊ะต่อไปนะคะคำถามที่ว่าคนท้องอยู่สามารถทาได้ไหมทาได้จ้าเพราะว่า คนท้องนะคะสารสกัดตัวนี้มันไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลยมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นใบตำลึงหรือว่าน้ำผึ้งมันเป็นธรรมชาตินะคะ natural มากๆเลยนะคะก็คนท้องสามารถที่จะทาได้แนะนำทาแค่ 20-30 นาทีก็พอนะคะต่อไปนะคะเป็นสิวทาได้ไหมเป็นสิวทาได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีไม่ว่าจะเป็นตำลึงไม่ว่าจะในตำลึงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในน้ำผึ้งนะคะเขาก็จะมีสารต้านการอักเสบของสิวได้นะคะเวลาใช้ไปนะคะสิวของเราก็จะยุบตัวลงและแต่สิ่งสำคัญเขายังทำให้รอยสิวของเราดูจางลงได้ดีมากๆเลยค่ะทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ๊แนะนำนะคะให้ทำอายุ10สัก15ขึ้นแล้วกันเพราะว่าเด็กๆอ่ะมักมีผิวที่ค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะคะก็ถ้าเกิดกลัวจะแพ้ตำลึงอะค่ะแล้วก็หลังจาก15ที่ใช้สูตรนี้นะคะก็ลองเทสนะคะพวกหลังหูพวกบริเวณที่มี การอ่อนโยนบอบบางค่ะถ้าเกิดสมมติว่าแพ้เป็นผื่นก็สามารถที่จะข้ามสูตรนี้ไปได้เลยนะคะใช้ไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่แพ้ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะโลดเลยนะคะคุณพี่คะทาช่วงไหนเจ๊จะตอบให้นะคะว่าทาช่วงไหนทาช่วงตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะสักประมาณ 20-30 นาทีแล้วล้างออกแล้วก็นอนได้ตามปกติเลยจ้าฝ้าหายจริงไหม ฝ้าหายจริงไหมต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นฝ้าอะไรฝ้าตื้นฝ้าลึกฝ้าผสมถ้าเป็นในกรณีฝ้าตื้นนะคะก็สามารถที่จะดูจางลงได้หายได้นะคะแต่ถ้าเป็นฝ้าลึกอย่างเงี้ยค่ะชั้นบนของเราอาจจะจางลงแต่ว่ามันอาจจะในระยะยาวมันอาจจะยังไม่หายมันอาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะในเรื่องของการทำเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะคะต้องไปปรึกษาแพทย์สำหรับฝ้าลึกนะคะส่วนถ้าเป็นฝ้าตื้นนะคะก็แนะนำใช้สักประมาณ1เดือนฝ้าพวกนี้นะคะก็จะจางหายเพราะว่าฝ้าตื้นมันอยู่ที่ชั้นเซลล์ผิวของเราชั้นบนนะคะยังไม่ถึงชั้นข้างในนะคะก็ดูแลได้รักษาได้หายนะคะก็ลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะสักประมาณ1เดือนรับรองได้เลยนะคะว่าหน้าเราจะกระจ่างใสแล้วก็ตรงบริเวณฝ้าที่เราเป็นนะคะก็จะดูจางลงด้วยนะคะคำถามนี้ทำกลางวันหรือกลางคืนแนะนำทำกลางคืนนะคะเพราะว่าเวลาเราทำกลางคืนเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่โดนแสงอะไรเลยนะคะก็ทาครีมบำรุงแล้วก็นอนปกติได้เลยนะคะใช้กี่ใบใช้สักประมาณ 10-15 ใบนะคะถามนี้ตำได้ไหมคะถ้าไม่มีที่ปั่นตำได้ค่ะแนะนำนะคะเอาใส่ถุงร้อนเนาะเจ๊ก็ทำวิธีนี้ก็คือไม่มีเครื่องปั่นเหมือนกันเวลาปั่นนะคะมันจะติดไอ้ตรงถ้วยโหลอะค่ะมันรู้สึกมันแกะยากทีนี้เจ๊ก็เลยเอาไปใส่ถุงพลาสติกที่เป็นสี่เหลี่ยมถุงร้อนนะคะแล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะแล้วก็หั่นก่อนตอนแรกหั่นก่อนนะคะหั่นให้มันเป็นแบบละเอียดยิบๆนะคะแล้วก็เอาไปใส่ในถุงเสร็จแล้วนะคะเราก็หาสากกระเบือหรือว่าปลายมีดแข็งๆก็ได้ค่ะใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วก็ทุบๆๆๆให้มันละเอียดนะคะแล้วก็ สามารถที่จะนำมาผสมกับน้ำผึ้งได้เลยนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับคำถามเรื่องของตำลึงดึงฝ้านะคะก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำแล้วอยากให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสสูตรนี้ดีค่ะแล้วก็เอาไปลองใช้ดูซึ่งคุณประโยชน์ของตำลึงเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากหลังจากที่เจ้ไปอ่านสรรพคุณมานะคะนอกจากจะกินอร่อยแล้วก็เขาก็ยังมีส่วนผสมที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงนะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้แล้วก็ทีม Variety 40 Up ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจ้และทีม Variety 40 Up นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย